สวัสดีครับ แล้วก็อยู่กับผมกัปตันนะครับ ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเลย วันนี้ครับ แปลกตานิดนึง วันนี้ไม่ใช่มาสด้าแล้วสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถญี่ปุ่นป้ายแดงอยู่ครับที่กำลังดูรถญี่ปุ่นป้ายแดงนะ ผมอยากให้ลองมาดูคลิปนี้ก่อนครับ แล้วตัดสินใจอีกทีนึงว่ามันตอบโจทย์กว่าไหม เพราะว่าวันนี้ครับรถที่อยู่กับเราจะเป็นซีรีส์สาม สองศูนย์ i M Sport นะครับ ซึ่งคันนี้บอกก่อนเลยว่าราคาเขานะตอนนี้นะครับ จะใกล้เคียงกับรถญี่ปุ่นป้ายแดงมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้มาในเรื่องของ branding นะครับ ความปลอดภัยเทคโนโลยีต่างๆ ของรถยุโรปค่าย BMW คันนี้นะครับผมผมมั่นใจว่าคุ้มค่ากว่ารถญี่ปุ่นแน่นอน เพราะว่าเราลองมาเปรียบเทียบกันเล่นๆนะครับ สมมุติเราออกป้ายแดงญี่ปุ่นนะวันนี้นะครับผมณวันที่ลูกค้ารับรถนะ แค่เลี้ยวออกจากศูนย์นะครับ เอากลับมาขายเนี่ยราคาหายไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีแน่นอนอยู่แล้ว แต่หากถ้าซื้อรถยุโรปนะครับมือสองในราคาแบบนี้เลยบอกเลยว่าขับไปสักเดือน สอง เดือนขับไปอีกปี สอง ปีเนี่ยราคาจะร่วงลงกว่าเดิมเนี่ยไม่เยอะมาก ยิ่งถ้าได้ราคาดีๆแบบนี้ไปนะ ผมมั่นใจเลยว่าเผลอๆมีลุ้นชนทุนด้วยซ้ำอ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะในการขายอีกทีนะครับ เดี๋ยวสรุปให้ง่ายๆเลยว่า บี เอ็ม Series สามสองศูนย์ i M Sport คันนี้นะครับ M Sport ก็จะได้ part แต่ง M Sport รอบคัน แล้วก็ได้ในส่วนของตัวล้อแม็ก M Sport ได้ในส่วนของพวงมาลัย M Sport ที่เป็น สาม ก้านเล็ก หุ้มด้วยหนังแท้ และที่สำคัญตัวนี้ภายในเป็นสีแดงด้วย ให้ความสปอร์ตมากๆเลย รายละเอียดไปชมในคลิปอีกทีครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวสรุปให้ดูเลยว่าน่าซื้อน่าใช้ขนาดไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดเขาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ สิบหกจุดเก้า ตามที่โรงงานเขาเคลมไว้ แต่ขับจริงก็น่าจะอยู่ช่วง สิบ ต้นๆ สิบ กลางๆ ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้าของแต่ละคนอีกทีนึง ซึ่งคันนี้บอกเลยว่าสภาพกริบมากๆ รถปี สองพันสิบห้า ไมล์แสนสองถือว่าวิ่งไม่เยอะถ้าเทียบกับปีนะครับ แล้วก็คันนี้ทางเรารับประกันนะครับ ลูกค้าไม่เจอรถชนหนัก ไม่เจออุบัติเหตุ ไม่เจอพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอน คันนี้เราซื้อตรงจากลูกค้าเก่า เรารู้ประวัติรถทุกคันนะครับ ที่เราซื้อเข้ามาแน่นอน ซึ่งจะทำให้ลูกค้าสบายใจได้มากยิ่งขึ้น ให้เราเป็นตัวกลางในการหารถดีๆ ให้ลูกค้านะครับ ซึ่งคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทครับ ใครสนใจคันนี้ผมจะทิ้งข้อมูลช่องทางการติดต่อไว้บนหน้าจอไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากมาเห็นรถจริงของคันนี้นะครับ สามารถมาดูได้ที่เต็นท์แมชคาร์ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้นะครับ สนใจแบบซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ทางเรามีบริการให้ทั้งสองอย่าง สามารถทักสอบถามปรึกษาได้เลยครับ คันนี้ถ้าประวัติดีนะครับ ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาท ดาวศูนย์บาทครับ ออกรถได้ทันทีเลยนะครับ ขับออกไปได้เลย มาแล้วเดี๋ยวพามาชมในส่วนของภายนอกของ สามสองศูนย์ i M Sport คันนี้ก่อนเลย เอาให้ดูเลยนะว่าตำหนิหลักๆที่เห็นมันจะมีอะไรบ้างนะคันนี้นะครับ เราขายกันแบบเรียวๆนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าคันนี้สภาพภายนอกนะ ผมให้อยู่ช่วงประมาณ แปดสิบ ห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ซื้อมาจากเจ้าของโดยตรง และเราทำการแค่ล้างแล้วก็ดูดฝุ่นแล้วก็มาถ่ายเลยนะครับผม ยังไม่มีการขัดสียังไม่มีการเก็บสีใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นถึงสภาพรถเดิมๆที่ซื้อมาจากเจ้าของก่อนว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษามาขนาดไหนใช้งานเป็นยังไงบ้างนะ อ่าในส่วนของตัวกันชนหน้าครับ เท่าที่สังเกตก็จะมีในรอยของพวก สะเก็ดหินดีดมีการร่องรอยที่โดนมาบ้างเล็กน้อย เช่นอย่างตรงนี้ครับ อืม ก็จะตรงนี้อาจจะเข้าเนื้อสีนิดนึง ก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรอยหินดีดทั่วไปแบบเป็นเม็ดเล็กๆ ก็ถือว่ารถปี สิบห้า โดนมาประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานนะครับ ก็รับได้ แต่ในส่วนของจุดจุดที่ผมชี้ไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สบายใจต้องการให้เก็บให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราทำให้ได้ไม่มีปัญหาเลย อ่า เห็นอีกหนึ่งจุดในส่วนของฝากระโปรงครับ นี่รอยตรงนี้จะเห็นเป็นรอยบุบนิดนึง อ่า ในส่วนของตรงนี้ก็ เราเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ หากเป็นความประสงค์ของลูกค้าที่อยากให้เก็บงานเราเก็บให้ทั้งหมดเลย ด้านข้างมาดูกัน เออ ตัวนี้ ได้ในส่วนของยาง ล้อแม็กตัวนี้ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นตัว M Sport ซึ่งตัวยางเนี่ยเป็นปีใหม่ด้วย เพราะว่าลูกค้าเก่าเพิ่งเปลี่ยนยาง Pirelli มา ซึ่งตัวยางตัวนี้ครับเป็นปี ยี่สิบเอ็ด ดอกยางอะไรยังเหลือขับได้อีกเยอะมากๆเลย คันนี้ ก็ซื้อไปในเรื่องของยางเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนในเร็วๆนี้แน่นอน ในส่วนของด้านข้างเพิ่มเติมก็จะมีเนี่ยครับร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อย อันนี้ขัดสีออกแน่นอนนะจุดนี้ เพราะว่าไม่ได้โดนเนื้อสีครับ หลายๆจุดที่ผมเห็นจากคันนี้นะครับ ขัดสีก็ออกแล้ว สภาพโดยรวมสวยจริงๆครับคันนี้ อ่า ด้านท้าย ด้านท้ายก็กิฟนะ ไม่เห็นรอยเลย ส่วนใหญ่รอยที่เห็นก็จะเป็นเหมือนแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับ ยังไม่ถึงเหรียญบาทเลย ซึ่งตรงนี้ก็มันตามการใช้งานนะครับ เราแจ้งกันตามตรง เพราะว่าลูกค้าขับออกไปเวลาจะโดนสะเก็ดหินทั่วไปมันโดนได้อยู่แล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดตรงนี้ ตรงนี้น่าจะไม่ได้เข้าเนื้อสีครับ ยังจับโดนอยู่ ไม่ไม่เข้าเนื้อสีครับ ตรงนี้ขัดออกแน่นอน ด้านท้ายมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยมาให้แล้ว อ่ะ และที่สำคัญตัว สามสองศูนย์ ไอ M Sport คันนี้นะครับ มี kick sensor ด้วย เตะเปิดได้ นี่ แต่เวลาปิดจะต้องใช้มือนะครับ จะใช้ kick sensor ได้เฉพาะเวลาเปิด อืม มี kick sensor มาให้ แล้วก็สามารถเปิดอีกหนึ่งจุดได้จากตัวช่วงท้ายตรงนี้นะครับ เปิดได้ ภายในกว้างครับ เก็บของสบาย ตัวนี้วางถุงก๊อปได้สบายนะ หนึ่งถุงในวางแนวขวางเนี่ย วางได้แน่นอน แล้วก็นี่ตัว First Aid ยังมีอยู่ ไม่ได้ใช้ ตัว วางป้ายฉุกเฉินมีครับ สภาพโดยรวมด้านหลังร่องรอยไม่ไม่ค่อยมีเลยครับไม่มีเลย อ่ะดีไซน์ไฟท้ายของ สามสองศูนย์ i F สามสิบ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายแบบ L shape ก็จะเป็น Full แอล อี ดี นะ เวลาเปิดก็สวยมากๆครับตัวนี้ พาดูด้านข้างอ่า ตัวฟิล์มนะคันนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับฟิล์มสภาพดีมาก ตัวเข้าประตูครับตัวนี้เป็นแบบ keyless นะสามารถจับปลดล็อกได้เลย ล็อก ซึ่งเวลาปลดล็อกเราสังเกตง่ายๆดูจากตัวไฟเลี้ยวด้านข้างเวลาปลดล็อกนะ ปึ๊บไฟเลี้ยวจะติดเปิดเข้าได้เลย ภายในคันนี้ผมบอกเลยผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำไม่ต้องเก็บอะไรทั้งนั้น เอี่ยมมากๆภายในแดงด้วย ตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็สามารถ memory เบาะได้สองตำแหน่ง ตัวนี้แล้วก็ตัวเบาะ บี เอ็ม นะผมบอกเลยคันนี้ตัวปีกครับนั่งแล้วมันโอบกระชับดีมากๆเลยแล้วก็ถ้ามันไม่ตรงกับสรีระของผู้ขับขี่นะตัวปีกตัวนี้ครับสามารถปรับให้มันบีบเพิ่มได้ด้วยนะ เนี่ยให้เข้ากับสรีระตัวเนี่ย ปรับจากปุ่มนี้ได้เลยครับ ตัวปุ่มด้านข้างคอนโซล ไม่มีลอกไม่มีถลอกไม่มีตำหนิเลยครับคั่นด้วยตัวอลูมิเนียมดีไซน์ดี ข้างแดง สวยครับ ภายในคันนี้ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย หรือลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจรถยุโรปมือสองไม่ว่าจะซื้อไม่ว่าจะขายนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะเรามีแทบจะทุกรุ่นเลยนะเดี๋ยวพาชมในส่วนของภายในกันต่อ อ่ะปิดประตูก่อน ลองสตาร์ทคันนี้กันครับ ดูเลขไมล์กันเลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งอยู่แสนสอง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบครับไมล์แท้การันตีแน่นอนนะครับรถทุกคันของเราการันตีไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะครับแล้วก็เป็นไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากลูกค้าซื้อไปแล้วไปตรวจสอบพบ ทุกอย่างตามที่ผมแจ้งขึ้นมา เอากลับมาหาทางเราได้เลยครับทางเรายินดี รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคืนหลักคืนเงินให้เต็มจำนวนเลย อ่าให้ดูสภาพเพิ่มเติมครับของปุ่มแต่ละจุดนะ กิฟแบบกิฟเลยคันนี้ภายในสวยมากได้เบาะแดงด้วยแล้วตัวนี้เป็น M Sport นะครับสังเกตที่พวงมาลัยได้เลย พวงมาลัยจะเป็นแบบ M ก็คือ สวยมากๆเป็นก้านเล็กครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวหุ้มหนังเป็นหนังแท้ด้วยนะตัวเนี้ย ก็ ผิวสัมผัสเวลาจับดูแบบพรีเมียมครับ มี Paddle Shift ด้านหลังมาให้แล้วตัวแอร์เป็นดิจิตอลปรับแยกซ้ายขวาได้อืม ฟังก์ชันครบตัว M ตัวนี้นะครับได้เกียร์ไฟฟ้าแปด speed ด้วย อ่าตัวเกียร์แปด speed แล้วก็ตัว center ตรงนี้นะครับ สามารถเขียนได้ด้วยนะ เวลาค้นหาชื่อเวลาจะโทรครับ เราเขียนตัวอักษรได้เลย มันก็ขึ้น search หาง่ายๆ ก็ไม่ต้องเสียเวลามาหมุนใช้งานเยอะครับ ก็เลือกที่ตัวจอได้เลย ตัวจอสามารถเชื่อมบลูทูธได้มี navigator มีในส่วนของระบบเซ็นเซอร์อะไรมีให้หมดแล้วครับ อืม สภาพโดยรวมภายใน กริบจริงๆ คันนี้ เนี่ยฝากไว้ด้วยครับคันนี้สำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อรถนะกำลังกำลังเลซื้อรถญี่ปุ่นมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ลองตัดสินใจดูคันนี้ก่อน ผมมั่นใจเลย เพราะว่า อ่าหากคุณซื้อรถญี่ปุ่นนะ ป้ายแดงขับออกไปจากศูนย์นะ แค่ขับออกจากศูนย์นะครับ บอกเลย ราคาหายแน่ๆแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีแน่นอน แต่ถ้าซื้อคันนี้ไปวันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะ คุณขับออกไปหรือว่าคุณใช้งานได้หลักเดือนหลักปีนะครับ ผมมั่นใจเลย มีเสมอทุนก็เป็นไปได้ หรืออาจจะขาดทุนเล็กน้อยหลักหมื่น ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผมว่าถือว่ารับได้ครับ อ่า เป็นไง สวย คันนี้ ด้านบนหลังคาตกแต่งสีดำนะครับ ให้ความสปอร์ตด้านหลังเบาะแดงครบครับ คันนี้ตำหนิน้อยมากๆ ต้องรีบตัดสินใจแล้วครับ จะซื้อสดซื้อจัดไฟแนนซ์มีบริการให้ทั้งหมดครับ สนใจยังไงทักมาได้เลย
แล้วเป็นยังไงกันบ้างกับซีรีส์สามสองศูนย์ ไอ คันนี้ครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ทางเรารับประกันนะครับว่ารถไม่มีการชนหนัก ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ หากลูกค้าตรวจสอบและพบเจอทางเรายินดีซื้อคืนเต็มราคาเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่สนใจคันนี้รีบทักมานะครับ เพราะว่า สามสองศูนย์ จากที่ผ่านมามาเร็วไปเร็วแน่นอน เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอเลย แล้วพบกันนัดมาดูรถกับผมได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าพารถสวยๆมาให้ชมอีก วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ